แช่ปลาร้า แช่ปลาร้าไปเลยค่ะ มาแล้วจ้ะ มาแล้วค่ะ มากันแล้วจ้า ของแซ่บ ของอร่อย ของนัว มาพบเจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ในช่องมีดีเต็มพุง ทุกคน มีดีเต็มพุงเอาของแซ่บมาต้อนรับทุกคนกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนาะนะคะ มา แล้ววันนี้เรามากินคอหมูย่างจิ้มแจ่วกันนะคะ มาเลยทุกคน ออกจากเตามากันร้อนๆ กรุ่นๆ นะคะ มาลุยกันเลยค่ะ จิ้มแจ่ว จิ้มแจ่ว นี่ทุกคน คอหมูย่างของเรานะคะ อุ้ย จิ้มแจ่วปลาร้านะคะ แจ่วปลาร้า ร้อนๆ เลย อันนี้เป็นส่วนคอหมูนะคะทุกคน วันนี้ไม่ได้หุงข้าว อันนี้มันจะสุกมากไปนิดนึง มันต้องมีเดียม มีเดียมกว่านี้มันจะอร่อย มันจะฉ่ำกว่านี้ แม่จ๋าปล่อยมันนานไปนิดนึง ไม่เป็นไร แซ่บคือเก่า ทุกคน เอาแบบชุ่มๆ แบบนี้เลย ตอนแรกว่าจะกินกับ somtam แต่เพื่อนก็ดู somtam บ่อยแล้วนะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างดีกว่า มา นุ่ม เอาแครอทมาวางให้มันเป็นสีสัน แช่ไปเลย แช่ไปในแจ่วของเรา แช่ไปในแจ่วปลาร้าของเรา ให้ปลาร้ามันซึมเข้าไปในเนื้อ <laughs> แครอทก็เอามาวางเป็นสีสัน แต่ก็กินซะหน่อย ตัดความเลี่ยน พลาดไปนิดนึงรอบนี้ สุกเกินไป จะกินสักแถบหนึ่งแถบนี้เดี๋ยวไว้ให้คุณสา ชุ่ม แช่ปลาร้า แช่ปลาร้าไปเลยค่ะ รอบหน้าปรับปรุงใหม่ รอบนี้มัวแต่ไปดูคลิปเพื่อน ปล่อยสุกเกินไปนะคะ แม่จ๋าย่างในหม้ออบลมร้อน เวลาได้กลิ่นปลาร้าเข้าสู่ร่างกายแล้วมันสดชื่น เลิศมาก